ตามนี้นะหนูเด้อตั้งใจบวชพ่อแม่มารับนะ อันนี้ปัจจัยที่เทศเมื่อสักครู่นี้
อ่า
อ่ามันได้เก้าพันหกฉันเติมยอดไปอีกสี่ร้อยเป็นหนึ่งหมื่นอ่ารับไปก่อนหนึ่งหมื่น
นึกว่านึกว่าเติมนึกว่าเติมสี่พัน อืม
ส่งมอบให้อีกห้าพันรวมด้วยอาท่านท่านผู้ว่าจับท่านผู้ว่าจับ
อ่าอ่า จับพอพุทธนะอ่าอ่า
เออพอพุทธเออเอาละทุกคนให้กำลังใจกันนะ
อืมอืม
ไม่เป็นไร
อ่าปนมขอบคุณไหว้ไหว้
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว โนพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสะเพหิยาติปิโสอาต อ้าวมาม่านี่พระต้มกินกันก่อนกลับ ขอบคุณมากนะท่านผู้ว่าสาธุ ห้องคนมาหาอาจารย์ตัด ยาว
รออาจารย์ครับ
มีไหมล่ะ
อ๋อ
ครับ